ที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ทางพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม เชิญผ้าไตรแด่พระสงฆ์ในโครงการ “เรือหลวงแห่งธรรมสถิตนคเรศ จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ เมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายน 2568 เวลาบ่ายโมง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้นายสมศักดิ์ อนุราชเสนา ประจำสำนักพระราชวังพิเศษระดับ 10 เชิญผ้าไตรและกะเครื่องไทยธรรมพระราชทาน เพื่อไปถวายแด่พระสงฆ์ในพิธีเจริญพระพุทธมนต์และกะเจริญจิตตภาวนา ตามแนวทางหลักธรรมพระราชทาน ธรรมนาวาวัง เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตามโครงการพระราชดำริ “เรือหลวงแห่งธรรมสถิตนคเรศ ณ วัดท่าสะแบง อำเภอทุ่งเขาหลวง และกะวัดบ้านเหล่างิ้ว อำเภอจังหาร จังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีนายชัชวาล เบญจศิริวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ตุลาการศาล ทหาร ตำรวจ หัวหน้าส่วนราชการ และกะประชาชนเข้าร่วมงาน ซึ่งโครงการพระราชดำริ “เรือหลวงแห่งธรรมสถิตนคเรศ มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะน้อมนำแนวพระราชปณิธาน ด้านการเผยแผ่พระพุทธศาสนาสู่ประชาชน เปรียบเสมือนเรือหลวงแห่งธรรมที่นำหลักธรรมไปสู่ชุมชน ผ่านกิจกรรมเจริญพระพุทธมนต์ เจริญจิตตภาวนา และกะบรรยายธรรมตามหลักธรรมชุดพระราชทาน ธรรมนาวาวัง โดยจัดขึ้นวันที่ 13 ฮอด 16 พฤศจิกายน 2568 อยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ด รวมเจ็ดวัดนำกันค่ะ